พี่บาสวันนี้จะไปไหนเนี่ย
วันนี้พี่จะไปแจ้งเกิดเกอิชาจ้า ก็จะบอกว่าเกอิชาเวอร์ชันนี้นะคือปัวปังมากเลยปัวปังมากก็คือ ถ้าเวอร์ชันนี้ไม่สวยเนี่ยก็คงจะต้องไม่มีเวอร์ชัน3แล้วเวอร์ชันนี้คือพี่เนี่ยนะเป็นคนที่มาออกแบบเองมาผสมสีเอง เพราะว่าจะต้องเลือกเป็นสีฟ้าที่มันเป็นแบบท้องฟ้าฟ้าแบบน้ำทะเลเลยอะทีแรกช่างมาทำมาไม่ค่อยถูกใจ ไม่ค่อยถูกใจพี่ก็มาทำการผสมเองเลือกเองเลย คือ detail อันนี้ก็คือแบบว่า คิดว่าถูกใจมากๆแล้ว เพราะว่าคอยมาเฝ้าทุกวันเลย มาแบบว่ามาคุมงานช่างด้วยอยากให้มันออกมาดีแล้วไม่อยากแก้แล้วอะอยากจะส่งงานพี่ท๊อปแท๊ปกลับแล้วก็คือไม่อยากแก้แล้วจริงๆ แต่คือเวอร์ชันเนี้ยตั้งใจสุดๆตั้งใจสุดๆ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ว่าจะสวยงามแค่ไหนจะสวยงามแค่ไหนแล้วก็ฝากติชมด้วยเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชันที่แล้วใครจำได้บ้างไหม จำได้บ้างไหมว่าเวอร์ชันที่แล้วเป็นยังไงเวอร์ชันที่แล้วอ่ะคือมันไม่ผ่านสายตาทั้งตัวพี่เองแล้วก็ตัวกับเอ็มด้วยก็เลยจะต้องมีเวอร์ชันที่2ขึ้นมา เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเวอร์ชันที่2อ่ะจะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ไป1 นาทีอ่ะ1 นาทีอ่ะ
พอแล้ว
เราก็ขนของขึ้นรถกลับบ้านกันดีกว่าไปเอาไปวางท้ายรถ แต่เราจะมาให้ดูรายละเอียด คือมันเยอะมากมันก็เลยช้าเอาวางข้างหลังนี้เลยข้างหลังนี้ข้างหลังนี้ เอาไป แต่ละชิ้นนี่คือแบบ หนักมาก นี่ มาเดี๋ยวเราก็จะให้ดูกัน นี่ก็จะเป็น นี่เลย ฝาเกอิชา ที่ทุกคนรอคอย ทำไมถึงช้า ทำไมถึงช้าเหรอเข้ามาดูรายละเอียดใกล้ๆเลยคือเข้ามาดูรายละเอียดใกล้ๆมาเข้ามา ดูรายละเอียดดิคือมันค่อนข้างยากอะ ดอกไม้นี่ก็คือต้องแบบ ทีละกีบเลยอะเล่นสีทีละกีบดูเส้นดิ ตากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยดูเส้น นี่ให้ดูเส้นดอกไม้ นี่เป็นรอยสักของแผ่นหลังเกอิชาเราก็จะมี โอ๊ยโอ๊ย อันนี้ก็จะเป็นสีนี้สีแดงนี้ก็จะเป็นชุดเป็นชุดเกอิชา เนี่ยดูรายละเอียดคือ detail อ่ะมันค่อนข้างเยอะแล้วอากาศที่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยเปิดไงแดดมันไม่มีมันก็จะเคลือบไม่ค่อยได้ เห็นไหมมันงานมันสวยอ่ะคือสมกับการรอคอยเนาะ เกอิชาเวอร์ชันนี้เป็นไงสวยแล้วยังถ้ายังไม่สวยนี่คือจะต้องมีเวอร์ชัน3แล้วแหละแต่ก็ไม่ไหวแล้วแหละเวอร์ชัน3 <laughs> ไปต่อไม่ไหวดูแบบโหดูดอกไม้ที่แบบว่าปักผมเกอิชาลูกเล่น detail อะไรเงี้ยคือค่อนข้างเยอะอะดูใส่รายละเอียดเนี่ยเยอะมาก บอกเลยมาดูทางด้าน ลมครึ่ง มาดูทางด้านเทอร์โบ อันนี้เทอร์โบก็จะต้องแหงนปากขึ้นอย่างนี้ ใช่ไหมนี่ก็จะเป็นดอกโบตันแบบร่วงลงมาใส่กับนี่มันก็จะเข้าชุดแบบนี้เข้าเซ็ตไหม เข้าเซ็ตเลยคือนี่สีฟ้า ฟ้าน้ำทะเลฟ้าแบบท้องฟ้าเลยเข้าเซ็ตนี่เข้าเซ็ตตรงนี้ แหม สวยไหม สีใบพัดนี่ก็จะเป็น สีฟ้าเหมือนกันสีฟ้าอันนี้ก็จะเป็นฟ้าเกล็ด ใส่เกล็ดเยอะมากเลยเนี่ย ใส่เกล็ดเยอะมาก เราก็ ใส่ใจทุกรายละเอียดเนาะให้มันออกมาสวยให้มันออกมาดี ก็นี่เดี๋ยวจะเหลือทำการ ประกอบแล้วเพราะว่าของชุบอะได้มาครบหมดแล้วโหดูมือดำ ได้มาครบหมดแล้วก็เหลือเป็นงานประกอบและเป็นงานประกอบแล้วก็เกอิชาเวอร์ชันนี้หวังว่าคงจะถูกใจ บรรดาเรา FC ทางพี่ท็อปแท็บแล้วก็ทางของช่างเอ็มเอง ก็มันก็ยากอยู่อะคือ detail มันเยอะเนาะก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูที่จะไป อะไรนะไปลงชุบต่ออีกรอบหนึ่งมีอะไรไปชุบอีกเยอะมากเลยโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าเลยขอบคุณค่ะ